จริงหรือเปล่าที่คนสนิทของหลวงพ่อมาบอกให้ฟังว่ามีดาราศิลปินบางคนพยายามจะเข้าไปวัดพระบาทน้ำพุก่อนหน้านี้แล้วบางคนนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะเอออันนี้ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดนะไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือแม้แต่เป็นอินฟูบางคนใช้คำนี้ก็แล้วกันเข้าไปหาหลวงพ่อแล้วเหมือนกับลูกศิษย์ท่านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าไปแสวงหา แม่ผมใช้คําว่าไงดีแม่จะเรียกสแสวงหาเดี๋ยวเขาก็จะโกรธเอาหน้านะเข้าไปเพื่อไปขอจัดก,กิจกรรมแต่งเงินหลวงพ่อท่านเองเนี่ยเหมือนกับจะต้องเป็นคนออกให้ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจอีกเพราะทางลูกศิษย์เดี๋ยวผมต้องเอ่ยอ้างน,นิดนึงเขาไปเจอกับทนายรณรงค์แก้วเพชร แล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยถ้ามีเมตตาใครมาขออะไรเนี่ยก็ให้มันจึงทําให้ที่ผ่านมาเนี่ยยังมีบางเคสคุณผู้ชมก็คือบางทีเป็นดาราเหมือนเข้ามาประมาณบอกว่าเนี่ยอยากทํากิจกรรมนะเนี่ยอยากจะให้วัดพระบาทน้ําพุนะเช่นจะทํากิจกรรมเช่นเป็นคอนเสิร์ตการกุศล แล้วประเด็นก็คือมาบอกกับหลวงพ่อว่าเช่นกิจกรรมคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกะขายบัตรเนี่ยสัก1,000ใบบัตรเนี่ย,เ,ยเอาจะเราราคาประมาณสัก1000บาทเนี่ยนะฮะแล้วสุดท้ายก็เหมือนกับจะขอให้หลวงพ่อเนี่ยออกงบให้แล้วคำถามที่คนเคยใกล้ชิดหลวงพ่อตั้งข้อสังเกตคือเมื่อเขาได้สะตุ้งสตางไปเขาเอาไปทำอะไร อันนี้คนที่เคยรู้จักหลวงพ่อเขาก็ขอความเป็นธรรมให้หลวงพ่ออลงกฎว่าแล้ววันนี้ดาราศิลปินบางคนเอาจริงมีบางท่านนี่ผมเล่าให้ฟังเบื้องหลังบางท่านเนี่ยเราโทรศัพท์ไปถามเพราะผมก็จําได้ว่าผมเคยเห็นเขาไปปรากฏตัวกับพวกงานการกุศลให้หลวงพ่ออยู่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเราก็ไปถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นทําไมคนใกล้ชิดหลวงพอ่อคุณผู้ชมฮะเขาถึงมาตั้งคําถามว่าเนี่ยมีกลุ่มดาราศิลปินหรืออินฟูบางคนเนี่ยเข้าไปขอโครงการก็เหมือนกับของบแล้วบอกว่าจะช่วยวัดพระบาทน้ําพุแต่สุดท้ายพอให้งบไปแล้วเนี่ยลูกศิษย์ก็สงสัยว่าคุณรับงบไปเนี่ยคือจัดงานหรือมันมีส่วนต่างหรือมันเหลืออะไรไหมเราโทรศัพท์ไปหานักร้องผู้หญิงคนหนึ่งเขา ก็บอกว่าเขาถอนตัวมาแล้วจากวัดพระบาทน้ําพุก็ถามว่าเอา้าแล้วถอนออกมาเพราะอะไรเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่มันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าความรู้สึกของเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมอันเนี้ยมันไม่ตรงกันละเพราะคนใกล้ชิดหลวงพอ่อกําลังสงสัยนักร้องบางคนว่าคุณเข้ามาเนี่ยแล้วเหมือนกับพอหลวงพ่อไม่ให้ลูกศิษย์มไม่ให้โครงการคุณก็เลยถอนตัวออกไปแต่มีบางส่วนที่คุณอาจจะได้รับ จะเรียกว่ารับผลประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วพอวันนี้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนี่ยเขาก็ตั้งคําถามกลับว่าอยากให้สื่ออย่างพวกผมเนี่ยไปถามนักร้องพวกนี้บ้างว่าจริงหรือเปล่าว่าหลวงพ่อเนี่ยเมตตาขนาดไหนวันที่คุณเข้ามาหาเนี่ยมาของ,งบหลวงพ่อท่านก็ให้และทําไมไม่บอกล่ะว่าหลวงพ่อเมตตาทําไมวันนี้เกิดเรื่องกับหลวงพ่อนักร้องผู้หญิงนักร้องผู้ชายทําไมวันนี้หายไปกันหมดบังเอิญว่าเราเนี่ยได้ไปคุยกับนักร้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็ไม่ตอบเรื่องนี้ว่าจริงเท็จประการใดจริงหรือเปล่าที่เคยไปเอางบหลวงพ่อเพรานะนั้นอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นทรรหลวงพ่ออารมณ์กดท่านด้วยนะกับทีมลูกศิษย์ของท่านด้ยวยว่าเฮ้ยผมก็เพิ่งทราบว่าเอา้ามันมีคนที่พยายามจะแห่เข้าไปเนี่ยเหมือนกับจะไปขอไปขอจัดงานการกุศลแต่ท่านนึกออกไหมว่าภาพงานการกุศลเนี่ย มันก็ควรจะต้องเหมือนกับดาราศิลปินไปถึงปุ๊บแล้วก็เหมือนกับอะคุณก็ต้องออกเวทีเองนึกออกไหมออกเวทีเองร้องเองอะไรได้จากค่าบัตรเดี๋ยวยกให้วัดพระบัตรน้ําพุแต่ลูกศิษย์ท่านเล่าให้ฟังบอกดาราศิลปินบางคนไม่ใช่หมายงี้มาเหมือนกับของงบเลยแล้วบอกเดี๋ยวจะไปจัดแล้วก็ตีจํานวนคนที่จะเข้างานเช่นบัตร1000พันจะได้พันคนแล้วก็ของงบอย่างเงี้ยออกไปเลยพอออกไปเสร็จแล้วที่เหลือถ้าวัดจะเก็บได้เท่าไหร่อันนี้คือเรื่องของวัด คือลูกศิษย์เขาก็เลยคางแคงใจไงคุณผู้ชมเพราะเฮ้ยแบบนี้มันได้ไดยเหรอที่ดาราศริลปินบางกลุ่มมาทํากับหลวงพ่อแบบนี้อันนี้ผมแฟมากนะที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือไม่ใช่แค่สังคมตั้งคําถามถึงหลวงพ่อวันนี้สังคมต้องหรือแม้แต่ยังพวกผมเนี่ยทำงานผมก็ต้องตั้งคําถามกลับไปหาดาราน,นักร้องบางคนว่าเฮ้ยพวกคุณเข้าไปหาวัดแบบเนี้จุดประสงค์คุณเนี่ยดีจริงหรือเปล่าหรือพวกคุณเข้าไปแบบนี้คุณมีจุดประสงค์อะไร ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะย้ําแต่คําถามคือลูกศิษย์กำลังบอกว่ามีกลุ่มแบบเนี้เข้ามาเยอะเขาเอ่ยชื่ออะไรแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อเพราะเดี๋ยวมีปัญหาตามมาอันนี้เรื่องหนึ่งแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนพูดให้ฟังเรื่องที่ว่ามีอินฟูบางคนวันเนี้ออกมาวิจารณ์หลวงพ่อผมใช้คํานี้นี่ถือว่าไอ้พุดนี่แหมมามาพูดแทนหลวงพ่อให้เลยนะ เพราะนั้นถ้าเผื่อลูกศิษย์หลวงพ่อดูอยู่นะเออต้องบอกก่อนเราไม่มีอคตินะเรื่องไหนที่ท่านฝากผมมาบอกเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังไม่ได้ปิดบังด้วยมีอินฟูบางคนอีกประมาณว่าเข้าไปหาหลวงพ่อแล้ววันเนี้ยหลวงพ่อท่านก็เมตตาช่วยเหลือแม่ผมพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยววัดเขาก็มีปัญหาอีกเอาว่าเขาช่วยเหลือแล้วกันถามว่าช่วยเหลือ,อยังไงบ้างละกันไว้ในฐานที่เข้าใจหลวงพ่อก็เมตตาช่วยเหลือเพราะตอนตกอับ รากฏว่าอินฟูคนนี้พอหลวงพ่อเกิดเรื่องลูกศิษย์บางคนก็ตั้งคาถามเนี่ยบอกดูดิอินฟูพวกนี้มันหายไปหมดเลยแต่ตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยมาขอให้วัดช่วยมันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันกลายไปว่าวันนี้ตัววัดเองเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองส่วนคนบางคนอินฟูบางท่านผมย้ำนะหรือนักร้องบางท่านไม่ได้ทุกคนนะเฮ้ยทำไมคุณถึงวิ่งเข้าไปหาวัด แล้วกิจกรรมบุญอันนี้มันมีสิจะต้องตั้งคำถามกิจกรรมบุญที่คุณจัดขึ้นเนี่ยมันบุญเพื่อวัดพระบาทน้ําพุหรือมันบุญเพื่อตัวของคุณเองมีบางท่านวันนี้ดาราบางท่านก็ยังไม่รับโทรศัพท์เรื่องที่ลูกศิษย์ฝากให้พวกผมไปถามดาราบางท่านว่าจริงหรือเปล่าหลวงพ่อเคยช่วยแล้ววันนี้ทําไมถึงเงียบหายไปถ้าวันนี้เขาดูอยู่เขาคงรู้มั้งว่ากําลังพูดถึงใคร ครบยี่สิบห้านาทียังอีกอกี่นาทีอีกกี่นาทีนี่กำลังตั้งเวลาเลยนะเดี๋ยวยี่สิบห้านาทีปุ๊บจบเลยนี่ฮะอ่สิบเจ็ดละเอ้ยตอนนี้แอปแดงมันขึ้นขึ้นไวมากเลยตอนนี้แอปแดงเนี่ยฮะเดี๋ยวขออ่านข้อความท่านหน่อยนะนี่บางคนถามบอกมีดาราด้วยเหรอคนที่เขาช่วยก่อนนะ้นาน,นี้ทีบบริสุทธ์ก็มีนะคุณผู้ชมอย่าไปตีขุมนะผมกำลังยกตัวอย่างให้ฟังว่าลูกศิษย์เขาเล่าให้ฟังว่า มีแค่บางคนที่เหมือนกับหลวงพ่อวัดเคยช่วยพอวันนี้วัดเดือดร้อนทําไมคนพวกนี้หายไปแล้วก็มีบางคนเหมือนกับหายไปยังมาวิจารณ์หลวงพ่ออีกอันนี้เล่าสู่กันฟังแต่ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกย้ําตรงนี้ มีบางคนถามบอกใครก็บอกว่าไม่บอกมันบอกไม่ได้เพราะเราพยายามต้องถามเขาก่อนเวลาเวลาจะนําเสนอเนี่ยเราก็ต้องถามเขาก่อนบางคนก็ไม่รับโทรศัพท์แต่ลูกศิษย์เขาก็ตั้งคําถามกลับมาบางคนรับโทรศัพท์แล้วอย่างนักร้องผู้หญิงเนี่ยก็รับโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเขาถอนตัวออกมาแล้วแล้วเรื่องอื่นเขาจะไม่ขอตอบเออมันก็มีสิทธิปป์ถูกป่ะที่ผมเองคนทํางานจะสงสัยว่าอา้าแล้วทาไมไม่ตอบก็ในเมื่อลูกศิษย์เนี่ยเขาชี้เป้ามาหาคุณแล้วเต็มๆต็มเลยว่าเอ๊ คุณไปหาหลวงพอ่อแล้วคุณเหมือนกับจะไปหวังอะไรจากวัดหรือเปล่าแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยวัดไม่สับสนคุณก็ออกไปแต่ก็ได้รับบางส่วนจากที่ทางวัดเมตตาช่วยเหลือไปแล้วแล้วก็ตั้งคําถามว่าทําไมวันนี้พอหลวงพ่อเจอปัญหาพวกคุณเนี่ยเหมือนกับไม่ออกมาปกป้องท่านเลยประมาณนี้ประมาณนี้เออเราเข้าแอปแดงดีกว่านะแอปแดงมันจะชัดกว่าแอปแดงทักได้นะ นี่อย่าพึ่งจบไลฟ์ป้ารู้จักแต่ช่องแดงอ๋อขอบคุณนะครับเออฝากกดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะที่ข้างบนใช่ป่ะเออที่ที่อะไรอะ่ะที่ต่อตอ่ะฝากกดแอปแดงให้หน่อยนะนักร้องยุคไหนโอ้ไม่ใช่ัยรุ่นครับไม่ใช่ัวรุ่นแล้วฮะไม่ใช่ัยรุ่นย้ำเขาไม่ได้ผิดอ้อแล้วมีอีกอันหนึ่งคือล่าสุดเนี่ย บุคคลที่วันนี้จะต้องออกมาอธิบายมีบางคนซึ่งจนถึงทุกวันนี้คุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณบีเขานิดหนึ่งนะที่เคยทำงานร่วมกับบีถึงแม้ว่ามีการเปิดบัญชีบริจาคแต่ไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุแต่เป็นวัดอื่น ซึ่งเอาจริงๆช่อง8เนี่ยก็กําลังจะไปสอบถามแล้วก็สอบถามมาก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์แล้วก็ไม่รับสายคือผมก็งงว่าเอ๊ะมันมีอะไรสลับซับซ้อนหรอท่านนึกออกไหมสมมติอะคนเราทําบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะอะพูดง่ายๆอย่างคุณบีเนี่ยคุณบีเขาก็บอกว่าเขาบริสุทธิ์ใจนึกออกไหมเอาชื่อตัวเองชื่อบัญชีตัวเองไปเปิดรับบริจาค จฟ้าอาทรประชานาสโปรโมทไว้แค่นี้แต่พรากฏโอนปึง้งมันมีชื่อของคุณบีเกิดขึ้นคือมันไม่ใช่แค่คุณบีไงถึงคุณบีจะยืนยันว่าบริสุทธิ์เดี๋ยวคุณบีต้องไปตรวจไปอธิบายกับกระบวนการยุติธรรมว่าจริงเท็จประการใดอันเนี้ยเราเข้าใจได้แต่ปรากฏคนที่อยู่กับบีเหมือนกันก็ไปเปิดบัญชีรับบริจาคอีกแล้วก็ลักษณะจะเหมือนกับบีไหมก็คือเวลาโปรโมทไม่ใส่ชื่อแต่เวลาคนกดโอนปึง้งเอา้ามันมีชื่อปรากฏด้วย แล้วไม่ได้ทํากับวัดพระบาทน้ำพุแต่ไปปรากฏกับวัดทางภาคใต้อะอย่างเงี้ยมันก็มีคําถามที่คนทํางานอย่างเราสงสัยคือเฮ้ยบี B ทำแบบนี้มาคนหนึ่งคนใกล้ชิดบีเอา้าทำไมทำแบบคล้ายๆบีอีกเหมือนกันแต่ไปอีกวัดหนึ่งนึกออกใช่ไหมแต่ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะคิดว่าเอ้ยก็เขาอยากทำบุญนะ่ะอ่ะอันนี้ผมมองในแง่ดีนะ คนใกล้ชิด B คนนี้ซึ่งก็เคยไม่พูดต่อล้บางคนก็รู้จักกันอยู่ทำไมถึงพล็อตมันคล้ายๆกับของคุณบีแต่ก็ไม่ได้บอกเขาผิดคำถามคือ B ทําแบบนี้กับวัดพระบาทน้ำพุคนใกล้ชิดก็ทําแบบนี้กับวัดทางภาคใต้ซึ่งผมก็คิดในแง่ดีของผมว่าอะถ้าเขายังไม่ตอบคิดในแง่ดีหรือเขาอยากจะช่วยเหลือวัดวัดนี้ทางภาคใต้ แล้วที่น่าสนใจก็เป็นวัดที่เกจิดังอีกเหมือนกันแต่บัญชีของเขาเนี่ยปิดแล้วของคนนี้ปิดไปแล้วแล้วมาปิดก็คือตอนที่เกิดประเด็นของคุณบีขึ้นมามันก็มีความเอ๊ะอีกว่าเอา้าทำไมปิดในจังหวะที่คุณบีกำลังเกิดเรื่องเกิดราวแล้วเอาจริงๆที่ยังไม่ได้ออกอากาศเลยเนี่ยนะแต่ผมเล่าให้ฟังนักข่าวกับทีมงานผมเนี่ยไปที่วัดวัดนี้เลยปรากฏวัด,ว,ดวัดนี้ทางภาคใต้ ก็เอ๊กกับช่อง8อีกเหมือนกันแล้วก็บอกกับทางพวกผมว่าเฮ้ยทำไมต้องไปเปิดบัญชีเป็นชื่อของคนคนนี้อีกทั้งที่ความเป็นจริงวัดก็มีบัญชีวัดหลายบัญชีบางคนในวัดก็เพิ่งรู้นะตอนที่นักข่าวไปหาว่าเอา้าคนสนิทก,กับบีไปเปิดบัญชีรับบุญอีกแล้วเหรอผมก็อยากให้เขาออกมาชี้แจงและผมเชื่อว่าในจำนวนนี้ที่กำลังดูอยู่อาจจะมีเขาดูอยู่ด้วยก็ได้ ยังไงรับโทรศัพท์หน่อยก็ได้นะผมเนี่ยแฟร์กับทุกคนเลยเพราะถึงยังไงก็ตามแต่เรื่องนี้วันหนึ่งผมว่าสื่อก็ต้องนำเสนอเพียงแต่วันนี้เป้าเนี่ยมันไปอยู่ที่หลวงพ่อถูกตรวจสอบเยอะเรื่องก็เลยเทน้ำหนักไปหาหลวงพ่อแต่ไม่นานหรอกผมว่าอีกวันสองวันเนี่ยมีปริศนาออกมาว่าคนรอบกายคุณบีก็ถึงเวลาที่ตำรวจอาจจะต้องไปหาหรือไปเชิญหา มีบางคนคาดการกันผมเห็นปริศนาบางอันไปไปมา,มาเนี่ยยังภาวนาว่าขอให้เป็นหมายเรียกนะเพราะโดยขั้นตอนเนี่ยถ้าโทษเนี่ยมันไม่ถึง3ปีออกหมายเรียกแต่ถ้าบางข้อหาเกิน3ปีกลัวว่าจะไม่ใช่หมายเรียกกันสิอันนี้พูดจากุญยความเป็นห่วงแล้วผมก็พยายามให้ทีมงานผมพยายามตามเขาก็ไม่ตอบคำถาม ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเนาะหรือเขาอยากจะไปต่อกับช่องอื่นก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าแต่ยังไงผมก็ต้องตามเรื่องนี้อยู่แล้วว่าเฮ้ยทำไมบีทำแบบนี้เอา้าคุณทำแบบนี้อีกเพราะอะไรแล้วเงินที่คุณได้วันนี้ยของบีเขาเขาชัดนะของบีวันนี้ยตำรวจไปเจอ2 0 0อเอ็มใช่ไหมแต่ของคุณนะ่ยอีกคนหนึ่งอะ่ะคุณเงียบเลยเงียบไปเลยแล้ววัดเนี่ยเป็นคนบอกช่องแดได้นะว่าเออเฮ้ย e เข้ามาขอเปิดทำไมอะ่ะ อเราก็งงวัดก็งงเราเงียบเลยโอ้ยแอปแดงขึ้นมาเยอะและ้วแอปแดงขึ้นมาเยอะและ้วนี่ฮะครบเวลาย,ยังครบยังอ่าอเขาบอกอีกสามนาทีนี่ฮะไม่แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้หมายความว่าเขาผิดด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราอยากรอ รอให้เขาออกมาอธิบายความจริงวันนี้มีเรื่องวัดทุ่งปักขินใช่ไหมถ้าใครได้ติดตามในรายการที่ผมเล่าไปแล้วอะ่ะอันนั้นก็วยาวจกรพูดเองว่าเฮ้ยทำไมเอาชื่อวัดไปเปิดบัญชีแล้วเนี่ยคุูผู้ชมเห็นป่ะอันนี้ผมไม่ได้ว่าบีนะแล้วก็ไม่ได้ว่าไอ้เจ้าน้องผู้ชายคนนี้ด้วยแต่ผมมีสิทธิ์กับสังคมมีสิทธิ์จะสงสัยไหมว่าเฮ้ย ทำไมมันมันเป็นพลอ็อตพลอ็อตพล็อตเดียวกันเลยอย่างวัดทุ่งปักหินเนี่ยถ้าใครไม่ได้ติดตามคืออย่างนี้มีการไปโปรโมทเปิด QR code รับบริจาคแล้วใช้ชื่อว่าวัดทุ่งปักหินแล้วใส่หน้าหลวงพ่ออลรกฎอยู่บนหลาเลยแล้วปรากฏว่าวัดทุ่งปักหินช่องแปไปหาเจ้าอาวาสอ่ะอันนี้ท่านน่ารักมากท่านตกใจคือท่านก็ตกใจบอกเฮ้ยมาทําไมวะช่องแเหมือนนึกว่าเอ๊ะเราเรา ไปมีอะไรแ่บก็ต้องบอกหลวงพ่อหลวงพ่อไม่มีอะไรแค่บังเอิญว่ามีชื่อวัดหลวงพ่อไปปรากฏอยู่ในบัญชีเปิดรับบริจาคมาหาสังฆทานแล้วหลวงพ่อรู้หรือเปล่าเจ้าอาวาสไม่รู้คุณผู้ชมฮะคาถามคือใครมันทําโบชัวน,นี้ไม่แน่ใจถ้าขึ้นในแอปแดงตัวอย่างน่าจะขึ้นได้มัง้งใช่ป่ะขึ้นได้ป่ะเอ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางตอตอ,ตอมีปัญหากับผมอีกเนี่ยนะฮะไม่ขึ้นะไยทั้งสิ้นเดี๋ยวต่อไปจะเข้าแอปแดงอย่างเดียวละเนี่ยนะฮะ แล้วปรากฏว่าเจ้าอาวาสก็ไม่รู้เรื่องเจ้าอาวาสก็งงว่าเอ้าทำไมถึงเอาหน้าหลวงพ่ออาลงกดแล้วใส่ชื่อวัดเขาแล้วบอกจะทำสังฆทานและ QR Code โคโทษนะมันไม่ใช่ QR Code โคเข้าวัดวัดวัดอะไรนะวัดทุ่งใช่ไหมไม่ได้เข้าวัดทุ่งปักหินหนะฮะคำถามคือเฮ้ยใครเป็นคนคิดอะไรแบบนี้ แล้วผมฝากผมเชื่อว่าตํารวจกองปราบตอนนี้ผมให้กําลังใจท่านสอบสวนกลางด้วยนะฮะหรือแม้แต่ตำรวจสพเมืองลบบุรีน่าจะเป็นงานหนักของท่านลวแหละเพราะวัดทุ่งปักหินเขาก็รู้สึกว่าเอาชื่อวัดเขาไปทําอย่างนี้ได้ยังไงแล้วเงินบริจาควันนี้คุณผู้ชมฮะนี่วัดที่สามแล้วนะที่เล่าให้ฟังเรื่องบีคือวัดพระบาทน้ําพุนึกออกใช่ไหมคนสนิทบีวัดทางภาคใต้สังฆทานวัดทุ่งปักหิน QR Code ก็ไม่ใช่ QR Code ปโทุ่งปักหินนะฮะเป็นอีกบัญชีหนึ่งอีกแล้วคำถามคือถ้าเพื่อความเป็นธรรมกับ B เขาด้วยตำรวจจะไปสอบ B คุณต้องสอบคนคนนี้ด้วยทำไมถึงกล้าเอาชื่อวัดอื่นมาโปรโมทแล้วขนาดเดียวกันโทษนะเขาไม่ได้ของด้วยนะจนถึงวันนี้แต่บัญชนะีปิดตั้งแต่ตอนที่พวกผมรายงานข่าวบัญชีปิดเลยคำถามคือเอา้าทำไมรีบปิดอะ่ะ นึกออกมะไม่ได้บอกคุณผิดนะแต่มันก็มีสิทธิ์จะถามว่าเอ๊ะคุณไปเอาชื่อวัดทั้งวัดมาเนี่ยแล้วก็เอาหน้าหลวงพ่อไปโปรโมทแต่ขนาดเดียวกันเงินเข้าบัญชีเนี่ยกี่บาทฝากตำรวจสพเมืองลบบุรีด้นะครับถ้าดูไลฟ์ติ๊กตอกอยู่นะครับผมไม่ได้บอกคุณผิดนะแต่ตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอันนี้พูดแบบเป็นธรรมกับหลวงพ่อหลวงพ่อจะเดือดร้อนอีกไหมสมมุติหลวงพ่อไม่รู้เรื่องเอาไอ้คนเอาหน้าหลวงพ่อไปโปรโมทแล้วยัดชื่อวัดอื่น หลวงพ่อไม่ซวยเหรอเข้าใจใช่ไหมอันนี้ห่วงหลวงพ่อแล้วนะแล้วคําถามคือไอ้บัญชีที่สามเนี่ยกี่บาทเงินเข้ากี่บาทใครสอนให้ทําวิธีนี้แล้วทําไมเวลามันปิดเนี่ยมันปิดคือช่วงจังหวะที่มีข่าวคุณเบียร์ปิดปึ้ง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 ,งและถ้าไม่มีข่าวเบียร์แล้วอย่างกลุ่มนี้ทํามาแล้วกี่ครั้งไม่ได้บอกคุณผิดนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเห็นคลิปผม อธิบายกับผมได้เพราะมันมีหลักฐานพวกคุณอนะยิ้วของหน้าหลาเลยว่าไปวัดไหนวัดไหนแต่วัดทุ่งปักหินที่คุณเอาชื่อเข้าไปโหมดคุณดันไม่ไปและที่ผมอยากรู้ถ้าคุณดูผมอยู่นะให้สัมภาษณ์ได้เลยว่าเงินในบัญชีกี่บาทเพราะคนทำบุญเขาก็มีสิทธิ์อยากจะรู้ว่าบริสุทธิ์ใจขนาดไหน